สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ขุมทรัพย์อั้ม พัชราภาค่าตัวกี่ล้านบ้านดุจคฤหาสน์รวยเองไม่คิดแบมือขอเงินผู้ชาย นางเอกดังอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกราพกประธานวงพรประภาเผยสาเหตุเกิดจากปัญหาเดิมๆไม่มีมือที่สามลั่นตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วรับจบไม่ดีแต่ไม่เกลียดกันขอถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นอั้มกล่าวว่าไม่มีอะไรชี้แจงจริงๆและอั้มอยู่ของอั้มเฉยๆเลยนะเรื่องคืออั้มเลิกตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยเราไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเรื่องหึงหวงทุกคนบอกว่าอั้มหึงหวงไม่มีเลยนะคะไม่เคยโทรเช็คไม่เคยทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงเลยไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงเลยและอั้มไม่เคยถามเรื่องผู้หญิงด้วยไม่ใช่เรื่องผู้หญิงค่ะถามว่าจบด้วยดีไหมอั้มกล่าวว่าไม่ค่อยดีแต่ก็ไม่ได้เกลียดกันค่ะแหมไม่มีใครจบดีหรอกจบดีโอกาสน้อยถามว่าณวันนี้เป็นเพื่อนกันได้ไหมเจ้าตัวกล่าวว่าคือเราพยายามที่จะไม่เกลียดกันเล่นเกมยังเจอออนไลน์ยังเจอชื่อเข้ามาเล่นด้วยกันอยู่แต่แค่เราไม่ได้ติดต่อโทรคุยกันหรือว่าไม่สร้างความเกลียดไปมากกว่านี้ขอให้เกลียดกันเท่านี้พอถามว่าตอนนี้โฟกัสความรักยังไงบ้างอั้มกล่าวว่าอั้มมีความสุขอั้มว่าอั้มอยู่คนเดียวก็ได้แล้วอั้มหาเลี้ยงตัวเองได้อั้มไม่เคยขอตังค์ผู้ชายจะบอกว่าไฮโซต่างๆนานาอั้มก็ไม่เคยไปเอาตังค์เขานะเขาให้ของขวัญมาเราก็ซื้อตอบแทนไปจะถูกกว่าบ้างก็เล็กน้อยไม่ได้ถูกกว่ามากกินข้าวเขาเลี้ยงเราอีกหลายมื้อเราก็ผลัดกันเลี้ยงอั้มไม่เคยเอาของใครไม่เคยขอของใครฉะนั้นอั้มอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องห่วงถามว่าแต่จะไม่โสดไปตลอดชีวิตเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้คิดที่จะไปเสาะหาเพราะไม่ค่อยชอบเที่ยวไม่ค่อยชอบออกบ้านไม่ชอบไปเจอคนถามว่าอยากมีครอบครัวไหมอั้มกล่าวว่าถ้ามีแล้วเขาดูแลเราได้เลี้ยงดูเราได้เอาดีถ้ามีแล้วดูแลไม่ได้ทำให้เราปวดหัวกว่าเดิมอั้มอยู่เฉยๆดีกว่าใช้ตังค์คนเดียวดีกว่าเอาจริงๆนะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทรีสเวท ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ